นักร้องหนุ่มคนดัง โผล่เที่ยวชายหาดที่สวยที่สุดในโลก ทะเลก็สวยคนก็หล่อ ลุยงานมายาวนาน มีช่วงวันหยุดปุ๊บ นักร้องหนุ่มบิวกิ้น พุฒิพงศ์ ก็ไม่พลาดที่จะพาครอบครัวไปพักผ่อนหย่อนใจกันถึงชายหาดแสนสวย โบราวีแค ประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งถือว่าเป็นชายหาดที่ได้รับโหวตว่าสวยที่สุดในโลก และแน่นอนว่าไปทะเลทั้งทีต้องมีภาพซันเซ็ตมาอวดกันสักหน่อย เล่นเอาแฟนๆทั่วโลกใจละลายกันไป